Hello everyone, introduce myself. Hello.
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 My name is Sirilak Sonaya.
My name is วรัญญาสุพร
My name is ทักษพรใจมั่น
My nickname is Om.
My nickname is ไข่มุก
My nickname is Rita.
I am twenty-six years old. I am
I am seven years old.
I am
I am
six.
six years old.
I like orange color.
I like red color.
I
I
like
Yellow
yellow color.
color.
Thank you. Bye bye.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับ Teacher มี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนการบวกเลขคณิตศาสตร์กันค่ะ วันนี้ Teacher มิมี่มีดอกไม้สวยๆอยู่สามดอก แล้วคุณลิต้าก็นำมาเพิ่มให้ Teacher มิมี่อีกสองดอก ดอกสีชมพูด้วยนะคะ คุณไข่มุกก็เพิ่มอีกหนึ่งดอก ดอกสีชมพูอ่ะเดี๋ยวเรานับรวมกันเลยค่ะ ว่าดอกไม้สีขาวกับดอกไม้สีชมพูรวมกันแล้วได้กี่ดอก one two three four five six คำตอบคือหกค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พบกับ Teacher ออฟ พี่มุกบิ๊ก แล้วก็พี่ลิต้านะคะ วันนี้จะให้เด็กๆมาฝึกใส่ถุงเท้าค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เอาใส่ได้ค่ะ หยิบขึ้นมาเลย เอาเริ่มเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆต้องหัดใส่ถุงเท้าเองนะคะ แต่งตัวเอง ติดกระดุมเสื้อนักเรียนก็ต้องฝึกติดกระดุมเสื้อให้ได้ ถุงเท้าก็ง่ายๆเลยง่ายๆเองนะคะ เวลาใส่ถุงเท้าก่อนมาโรงเรียนจะได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เราต้องหัดแต่งตัวเองได้แล้ว เห็นไหมคะ ได้ไหมคะ คุณลิต้า คุณมุกได้ไหมคะ อ่าได้แล้ว เห็นไหมคะ เอาพี่ลิต้าดึงขึ้นมาเลยค่ะ โอเค ง่ายๆเอง บ๊ายบายค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องส่วนต่างๆของพืชกันค่ะว่ามีอะไรบ้างกันนะคะอ่ะสิ่งแรกที่เด็กๆเห็นนะคะนี่เลยนะคะอยู่ในมือของ Teacher ออฟและ Teacher อ้อมนะคะก็คือรากนะคะจะมีเห็นไหมคะรากตรงนี้เขาจะเรียกว่ารากแก้วกับ Teacher ออฟนะคะก็จะมีรากฝอยนะคะรากของพืชนะคะส่วนมากจะฝังอยู่ในดินและใต้น้ำนะคะมีหน้าที่ดูดน้ำดูดอาหารนะคะช่วยยึดลำต้นให้เกาะติดที่ดินค่ะและส่วนนี้พอจากรากนะคะขึ้นมาก็จะเป็นลำต้นนะคะลำต้นส่วนมากโตขึ้นมาเหนือพื้นดินค่ะเพื่อรับแสงแดดมีหน้าที่ลำเลียงน้ำแร่ธาตุจากรากนะคะนี่ลำเลียงนะคะไปสู่ส่วนต่างๆของพืชค่ะและช่วยชูกิ่งก้านใบของดอกนะคะให้ได้รับแสงค่ะ
ค่ะ ข้อสามนะคะ กิ่งก้านค่ะ กิ่งก้านเป็นส่วนชูใบดอกและผล ส่วนข้อที่สี่นะคะ ใบเป็นส่วนที่งอกออกจากกิ่งก้านของพืช ส่วนมากใบมีสีเขียว มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไปค่ะ ตามชนิดของพืชนะคะ ใบมีหน้าที่หายใจคลายน้ำและสร้างอาหารได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับข้อที่ห้าก็คือดอกค่ะ ดอกมีขนาดรูปร่างและสีสันแตกต่างกันไปค่ะ มีหน้าที่ล่อแมลงให้มาผสมเกสร หก ผลและเมล็ดมีหน้าที่แพร่พันธุ์และนำเมล็ดไปปลูกให้เป็นต้นใหม่ได้ค่ะ Teacher ออฟ
ค่ะ อย่างนี้นี่เอง Teacher อ้อม
อ๋อส่วนประกอบของพืชนะคะก็จะมีรากลำต้นกิ่งก้าน
ลำต้น กิ่งก้าน
ใบ
ใบ
ดอก
ดอก
และสุดท้ายก็คือผล
ผล
และเมล็ดค่ะ Sing a song and dance. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Okay, let's go.
Let's go. Catty catty cat catty catty cat catty catty เมียวเมียวเมียว Birdie birdie bird birdie birdie bird birdie birdie จิบจิบจิบ doggy doggy dog doggy doggy dog doggy doggy bark bark bark
เด็กๆ คะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมส่งวิดีโอคลิป Introduce Myself มาให้ teacher ดูแล้วก็คลิปอะไรอีกคะ Teacher ออฟ
อ๋อ การฝึกทักษะการใส่ถุงเท้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่ง
ติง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  bye bye ค่ะ